สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาบอกกันครับว่า คิว อาร์ Code นั้นช่วยอะไร คิว อาร์ Scanner คืออะไรและมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ จะบอกง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเข้าไปตรงส่วนของ คิว อาร์ Scanner นะครับ ก็คือกดปุ่ม X นะครับ มันจะอยู่ส่วนของหน้าสองนะครับ เข้าไปปุ๊บ มันจะให้เราถ่ายรูปครับ เราก็ต้องสแกนนะครับ คิว อาร์ Code นะครับ ก็ คิว อาร์ Code นั้นเราก็สามารถโหลดได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย เมื่อโหลดมาปุ๊บ เรากดถ่ายรูปนะครับ เพียงแค่กด R ครับ ถ่ายปุ๊บแล้วเราก็จะได้ส่วนข้อมูลของโปเกมอนตัวตัวนั้นครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ผมเข้ามาตรงในส่วนของโปเกเด็กนะครับ โปเกเด็กของผมเนี่ย ผมขาดแค่ร่างแรกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองสแกน คิว อาร์ Code ดูนะครับว่ามันจะได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง มา งั้นเรามาดูเลยครับ งั้นเราจะเข้าไปในส่วนของ คิว อาร์ Scanner ก่อน อ่า เข้ามาปุ๊บ อ่ะ จะถ่ายรูปบนคอมก็นะครับ แล้วกด R นะครับ เพื่อสแกนปุ๊บ คราวนี้นะครับ ไอตัวที่เราต้องการเนี่ยโผล่มาจาก คิว อาร์ Code ครับ อ่า โผล่มาแล้วนะครับ โปเกมอนตัวนี้นะครับ ก็มันก็จะถูกอัปเดตนะครับ ในโปเกเด็กของเรา งั้นมาดูกันครับว่ามันอัปเดตยังไง อ่า งั้นเรากลับไปที่โปเกเด็กครับ อ่า ตอนนี้เรามีข้อมูลมันแล้วนะครับ อ่า งั้นเรามาดูกันครับ ว่ามันช่วยอะไรได้บ้าง มันสามารถบอกตำแหน่งได้ครับว่าโปเกมอนตัวนี้นั้นอยู่ที่ไหน สามารถหาที่ไหนได้บ้าง นี่คือข้อดีมันนะครับ อ่า งั้นเรามาลองอีกตัวหนึ่งครับ อ่า งั้นเรามาลองตัวนี้กันดูนะครับ มาหาร่างแรกของเจ้าตัวนี้ดู โอเค งั้นเรามาสแกนดูครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ทุกคนสามารถโหลดได้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่หลายรูปมาก รวมทั้งตัวละครปกติ มีชายนี่ มีเพศผู้เพศเมียนะครับ ก็สแกนได้เรื่อยๆ อ่า งั้นเรามาเข้าโปเกเด็กกันดูครับ อ่า ตอนนี้เราก็มีข้อมูลของเจ้าตัวนี้นะฮะ แล้วก็บอกตำแหน่งอีกด้วยนะครับ ก็ อ่า อยู่เกาะนี้นั่นเอง โอเค งั้นเรามาดูในส่วนของ คิว อาร์ Scanner กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทุกคนอาจจะสังเกตว่า เฮ้ย ข้างบนมันคืออะไรตรงฟ้าๆนะครับ คือเป็นรูป เอ่อ แป้นขยายนะครับ ก็จะสามารถถ่ายได้ทั้งหมด สิบ ครั้งครับ มันมีดียังไง มาดูกันครับ อ่า ผมกดสแกนนะครับ ตัวฟูจิดาเนะนะครับ ทุกคนอาจจะสังเกตนะครับว่าหลังที่เราสแกนเสร็จนะครับ มันจะมี point เพิ่มขึ้นมา สิบ point นะครับ มันมีดีอะไรบ้าง แล้วมันช่วยอะไร ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเราสแกนครบ หนึ่งร้อย นะครับ มันจะบอกตำแหน่งของโปเกมอนหายากนั่นเอง เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงครับ งั้นเรามาดูครับว่าเมื่อครบ หนึ่งร้อย แล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้เราครบ หนึ่งร้อย point แล้วนะครับ แล้วเรากดปุ่ม X ครับ แล้วกดปุ่ม R แช่ไหมครับ มันจะสแกนนะครับ สแกนเสร็จปุ๊บ มันจะบอกตำแหน่งครับว่าโปเกมอนตัวนี้นะครับ อยู่ที่เกาะนี้นะครับ แล้วก็ถนนหมายเลข สิบหก จะมีเวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ที่จะสามารถเข้าไปจับได้ อ่ะ งั้นเราไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับ เราก็อยู่ในถนน สิบหก แล้วนะครับ ตามที่สแกนเนอร์บอกมา อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะรับหนึ่งชั่วโมงจริงๆนะครับ ไม่ใช่หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงในเวลาที่เราสแกนนะครับ ก็คือเจอได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อหนึ่งครั้ง อ่ะสมมุติว่าผมไม่จับแล้วกัน อ่ะผมฆ่ามัน ผมก็จะไม่เจอมันอีกเลยนะครับ จนกว่าผมจะสแกนครบ หนึ่งร้อย point อีกหนึ่งรอบ อย่างนี้ก็สแกนใหม่ได้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมล่ะ มัน มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นครับ ก็คือทุกครั้งที่เราสแกนได้เนี่ย มันจะมีทั้งหมด สิบ ครั้งใช่ไหมครับ ตามด้านบน นั่นหมายความว่า หนึ่งครั้งมันจะมี cooldown ครับ cooldown หนึ่งอันเนี่ยเท่ากับ สอง ชั่วโมงครับ และมีหมด สิบ ครั้ง สอง ชั่วโมง สิบ ครั้ง เท่ากับ ยี่สิบ ชั่วโมงครับ ถึงเราจะสามารถสแกนได้แล้วก็เจอหนึ่งตัว จะว่าง่ายๆก็คือว่า หนึ่ง วันนะครับ เราสามารถสแกนหาโปเกมอนที่หายากตามเกาะต่างๆ ได้แค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นเอง แล้วโปเกมอนหายากนั้นมีอะไรบ้าง งั้นมาดูตามรูปภาพนี้กันเลยนะครับ ตามชื่อเกาะนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะแบ่งเป็นวันทั้งเจ็ดวันนี้นะครับ ใครที่อยากได้รูปภาพสี่รูปภาพนี้นะครับ ของแต่ละเกาะนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ที่เพจผมนะครับ เพจ OverBoot นะครับ คลิปของ คิว อาร์ Scanner นะครับ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ